สวัสดีครับเอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ดิ
พี่น้องนักเล่นเครื่องเสียง high-end ทุกท่านวันนี้บอกเลยในงานสถาปนิกนี่
ครับ
ผมอยู่กับตอนนี้ครับคุณมิกนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับ
ผม ครับผม
sound engineer จาก Theater House
ใช่แล้วครับ
วันนี้เด็ดๆ มีอะไรมาโชว์เข้าเรื่องกันเลยครับ
เข้าเรื่องเลย วันนี้ 3 ห้องครับ จัดไปครับ ไล่ตั้งแต่ KEF Definitive แล้วก็แบรนด์ใหม่ล่าสุดที่เราเอามา Orison จาก USA
โอ
ครั้บผม
อันนี้แค่ speaker ลำโพงใช่ไหม
ครับแค่ลำโพงครับผม
จริงๆยังมีเรื่องระบบภาพอีก
ระบบภาพก็มีครับ Epson วันนี้เราเน้น Epson เลย เรามีทั้งตัว short throw ที่ออกใหม่ล่าสุดที่ตัวเล็กLS 650 มีตัวกลางที่ขายดีเป็น flagship ของ Epson LS 12,000 และตัวใหม่ล่าสุดตัวท็อปสุดของ
ครับ อ๋อ
Epson ครับ ไปเปิดตัวที่บาหลีและที่นี่ครั้งที่แรกในประเทศไทย
โอ้โห
ครับผม Epson QL 3000
ต้องเรียนอย่างนี้ครับ ไม่อยากให้ทุกคนพลาดมาที่งานสถาปนิกเนี่ย
ครับ ครับ
เข้ามานะครับ มาที่ Impact เมืองทองธานีเลย
ครับผม
นะครับ ที่เดียวกับที่งาน Audio Night High End Show จัดเลยแต่ก็เข้ามาที่อาคาร
ครับ
Challenger
3ครับผม
3 สังเกตประตูเลยครับ Challenger 3 Entrance
ครับ 3ใช่ครับ
3 แล้วก็จะมีป้ายด้านบนว่า
Theater House
Theater House อยู่ที่ 40เท่าไหร่นะฮะ
47ครับผม
47 แล้วก็อยู่บูธ L405
ถูกต้องครับ
แต่เดินเข้ามาอยู่กลางๆแหละนะครับผมนะฮะจำง่ายๆเลยอ่ะวันนี้ให้คุณมิก
ครับ พาทัวร์ไหม
ช่วยพาดูไปแบบสดๆ real ๆกันเลยนะครับนี่นะฮะทีมงานผู้เชี่ยวชาญนะครับ
มา
expert ของ Theater House นั้นต้องบอกว่าเยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็น sound engineer เรื่องของอะคูสติก
ครับ
เรื่องของการวางระบบการออกแบบดีไซน์โอ้สถาปนิก ที่นี่มีครบเลยเพราะว่า
ครับ
เริ่มตั้งแต่เริ่มมาปรึกษาได้เลยใช่ไหมฮะ
แล้วพอเรา turnkey ครับ ตั้งแต่ก่อนตอกเสาเข็มจัดมาเลยมาหาเราได้เลย ผมรับหมดทำหมดครับผมให้คำปรึกษาทั้งหมดครับ
ตั้งแต่เริ่มที่จะสร้างบ้านหรือทำห้องเลยด้วยซ้ำ
ครับ ใช่ครับผม
โอ้โหโปรไฟล์นี่เขาเรียกว่าไม่หลายพันอ่ะหลายพันอ่ะนะครับหลายพันห้อง
ตอนนี้ก็ 3,000 กว่าห้องครับผม
3,000 กว่าห้องใหญ่ๆ
ครับผม
นะฮะอ่ะมาดูครับอันนี้ห้องแรกนะครับผม
อันนี้มาในรูปแบบบ้านน็อกดาวน์ผมยกมาจาก Theater House มาลงที่ตรงนี้เลย
in trend เลยนะเนี่ย
เอาอย่างนี้เลยง่ายๆครับผมแล้วการันตีเลยว่าบ้านน็อกดาวน์ที่เรามีตอนเนี้ย
โอ้โห ครับ
ค่า STC อ่ะมีถึง 50 เลย คือเก็บเสียงมาก
อ๋อ
ข้างในอ่ะเปิดยิงตุ้มตามตุ้มตามข้างนอกนี่คือแบบไม่ได้ยิน
เนี่ยนะใช่
ครับ มากับระบบเสียง MyTos ครับ MyTos เป็นของ Definitive
อ๋อเดี๋ยวเข้าไปดูแป๊บๆนะฮะ
ครับ
โอ้มากับระบบเสียงเนี่ยฮะ โอ้สงัดเลยเข้ามานี่รู้สึกถึงความอะคูสติกที่ดีมากๆ
นี่ ครับคือเงียบกริบเลยครับ ตอนนี้ก็จะเป็น
โอ้โห
MyTos ครับ ตัว
ครับ
75 ครับ MyTorch 75 ของ Definitive
โอ
ครับผมมาในระบบเสียง
้
5.1 ชิลๆราคาแตะต้องได้
ครับ ครับโอ้แล้วก็ใช้แบบ
ครับผม
Ultra Short Throw นะฮะของ Epson รุ่นใหม่สวยมากเลยนะ
ใช่ครับตัวใหม่ล่าสุดเลยตัวนี้จับต้องได้ครับไม่ถึงแสน
นี่ในงานสถาปนิกที่
ครับผม
Impact นี่ว่าไฟสว่างอยู่นะแต่จอนี่แบบคมกริบเลยนะ
ใช่ครับผมแทบแยกไม่ออกครับผม
โอ้ ครับผมอ่ะนี่ห้องแรกนะ
อ่า
ครับสวยมากเลยจริงๆออกแบบดีไซน์นี่สามารถปรับปรุงเอาได้ตามใจชอบเลย
<laughs> ใช่ custom ได้ตามลูกค้าชอบครับผม
custom ได้เลยนะครับแล้วไปยังไงต่อนะฮะตรงนี้ด้านข้าง
ต่อไปครับเป็นห้องกอล์ฟ
เฮ้ย
ห้องกอล์ฟ
ห้องนี้ผมชอบมากเลย
<laughs>
ผมนี่ชอบเล่นกอล์ฟอยู่แล้วนะครับห้องอันนี้
ครับ
โอ้โหแนะนำยังไงดีฮะ
ก็ตอนนี้
มีโปรกอล์ฟอยู่ด้วยเลยนะฮะ
<laughs> ครับ
โอ้โหไหนลองหวดให้ดูหน่อยนะฮะพี่
สักช็อตครับสักช็อต
โอ้โห
เดี๋ยวรบกวนระวังระวัง
ตอน
นะครับ
ดูหุ่นก็รู้แล้วนี่ลูกค้าจริงเลยนะฮะเป็นโปรกอล์ฟและดู
<laughs>
นี่เป็นไงครับ นี่แค่ชิปนะครับผม เอาแล้วพี่ครับแคดดี้ไปไหนฮะเนี่ย
อ๋อวันนี้ผมมาขายเครื่อง
อ๋อ อธิบายหน่อยฮะคุณมิกฮะ
โอเค ครับผมก็วันนี้เราอยู่กับห้อง
โอ้โห
home theater ที่เราใส่ Golf Simulate ของ TrackMan ครับผม
โอ้โห
จากประเทศเดนมาร์กเป็นระบบ Golf Sim ระดับ top ของโลกเลย ครับผม
ครับ
ที่เมืองไทยผมบอกเลยมีที่เจเอาที่เดียวอยากให้มางานนี้เลย
ครับผม
นะครับงานสถาปนิกนะ
ใช่ครับ
เจอแน่นอนแล้วมีโปรกอล์ฟคอยให้คำแนะนำด้วย
ใช่ครับประสบการณ์มากมายครับคนนี้
โอ้
ชื่อกายนะครับมาจาก TrackMan เดนมาร์กครับผม
โอ้โห
เป็นทีม TrackMan ที่ประจำอยู่ในประเทศไทยครับ
โอ้ตัวจริงเลยเสียงจริงเลย
ครับ ใช่ครับ
มาที่นี่นี่เรียกว่า ได้ปรึกษาเลยนะระบบคนที่ซ้อมที่แบบว่าโอ้โหมีเขาเรียกว่าอะไรนะซ้อมอยู่ที่บ้านอยากได้แบบเขาเรียกว่าสามมิติ
อ่าใช่
แล้วก็บรรยากาศเต็มตามากขึ้นนี่ปรึกษากับทาง
ครับ
Theater House แล้วก็ทาง
Theater House ครับ
พี่
TrackMan
TrackMan
ครับผม
มืออาชีพได้เลย
ใช่ครับ
นะฮะโอ้โหห้องนี้นี่พิเศษยังไงนะฮะ
ครับ ห้องนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าเป็นระบบเสียง 5.1.2 หรือระบบเสียงเริ่มต้นของ Dolby Atmos ในราคาที่ถูกมากครับพี่ ราคาเริ่มต้นอยู่ ในงานผมให้ไม่เกิน3
ไม่เกิน3
ไม่เกิน300,000
โอ้จริงเหรอ
ครับระบบได้ระบบเสียงหมดเลยครับ
โอ
ส่วนระบบภาพนี่ครับ
้
Epson LS 12,000 Flagship ของเราครับผมใช้อยู่กับจ้อเป็น
ครับ โอ
Acoustic Transparent ที่รับแรงกอล์ฟได้ ปกติจอกอล์ฟปกติ
ฮะจอนี้รับได้ด้วย
รับแรงกอล์ฟและให้เสียงผ่านได้ครับผม
โอ้เมื่อกี้ใช้ลูกจริงหรือลูกปลอมครับ
ลูกจริงครับลูกกอล์ฟจริงหมดเลยครับ
ลูกจริงครับหนักจริงครับ
ไม่ใช่ลูกพลาสติกใช่ไหมฮะ
แสดงจริงไม่มีตัวแสดงแทนนะครับผมจริง
ตีเข้าจริงได้
<laughs>
feel จริง
ครับผม
และภาพนี้สวยมากด้วยโอ้โหระบบนี่ติดต่อได้เลยใช่ไหมฮะ
โอ้ ติดต่อได้เลยครับ ทางเรารับติดตั้ง calibrate สีให้ทุกอย่างครับผมให้คำปรึกษาได้
โอ้
ครับผม
นะฮะอ่ะสำหรับนักกอล์ฟนะครับ สนใจนี่รีบเลยนะครับมาที่
ครับ
Theater House
ครับผม
เดี๋ยวให้คุณมิกพาไปห้องถัดไปกันหน่อย
ได้ครับผม
นะฮะขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห แบบ real time สดๆมาเดินจริงก็จริง
ไปเรื่อยๆเลยครับ
ๆ มาเดินดู พวกต่างๆก็ได้นะ มีพวกเขาเรียกว่าการแสดงโชว์เทคโนโลยีล้ำๆ
ครับใช่ครับ
ในปัจจุบัน
ครับผม
ในงานสถาปนิก
ใช่ครับเยอะมากไม่แบบใครอยากสร้างบ้านมางานนี้ผมว่าทำ
งานเดียวครบเลย
จบสร้างบ้านจบเลยครับผม
แต่ว่าถ้าภาพและเสียงความบันเทิง home entertainment ภายในบ้านเนี่ย นึกถึง Theater House เลย
ครับใช่ Theater House เท่านั้น
นะครับนี่ ห้องนี้เขาบอกเด่นสุดเลย
ใช่ครับเป็นห้องพระเอกของเราวันนี้ครับผม
แบรนด์ KEF โอ้โหสวยมาก
อ้าว
เห็นแค่ลำโพงก็รู้สึกหรูหราอลังการแล้วนะฮะเนี่ยดูฮะ
เป็น KEF Q Series นะครับ Q Meta ครับวันนี้ผมเอา Storm Audio Mark 1 มาออก
เล่น Storm เลยนะโอ้โห
เอา Storm เลยครับ <laughs> กับ Subwoofer Cube 15 MIE ครับผม
ของ KEF เลย
ของ KEF เลย 2 ลูกจัดไปเลยครับ
โอ้โห
วันนี้
นะฮะ
ราคาในงานบอกเลยหาไม่ได้จากที่ไหนแล้ว
ครับ
ครับผมสุดมาก
เหมาะกับใครครับชุดนี้ครับ
ชุดนี้ทุกคนที่อยากได้รับความ อิ่มความมันของ magic ของ movie จริงๆครับผมสามารถมาลองห้องนี้ได้ผมบอกว่าหูทองเนี่ย
สมมติเนี่ยถ้าบ้านสีขาวๆผมว่าลำโพงเนี่ยที่ออกแบบนี้สวยมากนะ
โอเคนะครับ
และเสียงดีมากอยู่แล้วแบรนด์ KEF เนี่ยนะแต่ถ้าผมอยากได้เป็นสีดำมีไหมครับ
ครับ แน่นอนครับ มีครับมีสีดำครับผมและมี
มีเหมือนกัน
ทั้งหมด3สี ครับผมแต่วันนี้ขอเอาตัวขาวมาออก
เพราะมันสวยไง
เพราะ ผมชอบสีขาว <laughs> ครับ
<laughs> นะครับก็ห้องนี้ต้องถือว่ามันเป็นเหมาะกับ living room เลย
ใช่ครับผม
แล้วก็แนวแบบมินิมอลสวยๆ
ครับผม
เสียงดีๆระบบดีๆนี่นึกถึง Theater House เลย
ครับผม
นะฮะโอ้โหอยากมางานนี้ซะแล้ว
ต้องมาแล้วครับผม
อันนี้ 3ห้องแบบกระชับกระชับนะฮะสำหรับงานนี้แต่ถ้าไม่จุใจเนี่ย
ใช่ครับ
ผมอยากไปดูอีกเป็น10ห้องนี้ไปที่ไหนฮะ
อ๋อไปที่ โชว์รูมของ Theater House ครับอยู่ที่บางบัวทองฝั่งเหนือพัฒนา10ห้องนี้แบรนด์ก็จะแตกต่างกันไปเสียงแตกต่างกันไปลูกค้าสามารถเลือกได้ตามความชอบ
ครับ ถ้าไม่จุใจไปต่อที่โชว์รูมใหญ่ที่สุด
ในโลก
ในโลกเลยนะ
ผมให้ในโลกเลย
ตอนนั้นต้องบอกว่าใหญ่ที่สุดในเอเชียตอนนี้ระดับโลกแล้ว
ตอนนั้น9ปัจจุบัน11 ผมมีน็อกดาวน์เพิ่มอีก2ห้อง
11 ใครอยากได้แบบบ้านน็อกดาวน์ไปลงเลยแล้วก็เป็นห้อง home theater
ครับ
ร้องเพลงคาราโอเกะ
ครับ
เล่นเกมกับลูกๆหรือจะซ้อมกอล์ฟ
ครับ
น็อกดาวน์เหมาะมากเลย
ยกไปเลยได้ครับ
เอาล่ะฝากทุกคนนะครับแวะเวียนมางานนี้
ครับผม
นะครับฝากทีนะครับมายัง ไง
Theater House ครับผมงานสถาปนิกบูธ L405 ครับเสา47 ฝั่งซ้าย O ครับผมเห็นป้าย Theater House ตัวใหญ่สว่างๆเดินเข้ามาและหูคุณจะไม่เหมือนเดิมครับผม
งานเริ่มแล้วตั้งแต่วันที่ 29 ที่ไม่กี่วันเนี่ยจนถึงวันที่
ใช่ครับ วันที่ 4ครับวันอาทิตย์ที่4วันครอบครัวแนะนำให้มาวันสุดท้ายอาจจะมีโปรโมชั่นดีๆรอดู
วันอาทิตย์ที่ 4 คือวันสุดท้ายนะครับผม
ครับผม
4 มีนาเมษาพฤษภาคม
พฤษภาครับ
ครับงั้นวันนี้ขอบคุณนะครับคุณมิกมากๆนะครับ
ครับผมขอบคุณพี่เอ็ดดี้มากครับผม
แวะเวียนมากันเยอะๆครับงานนี้ไม่พลาด THEATER HOUSE จัดเต็มแล้วก็โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ AUDIONICE และผมคุณมิกกับ THEATER HOUSE พาลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ